ฉัน ไม่มีหรอกคำอวยพร ไม่มี กราบดีสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับผม ผมเซียนโป้นะครับผม วันนี้ก็แอบไปยามมาเมื่อกี้ครับผม สักโลกว่าเนี่ยครับผม หรือเปล่าไม่รู้นะครับผม เต็มแล้วนะผม ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆ ลำคืนนี้ เพราะ ไปนอนสักคืน พอลงเช้าตื่นที ก็จะมาพามาเลาะชมการเก็บแมงกีช้อนนะนี่ก็น่าจะได้สักโลนะครับผม โลแล้ว เปิดแป๊บเดียวนะครับผม ที่ยัง หัวใจ ที่รักจริง เธอไม่เคยหลอกทิ้ง ทำไม ฉันรักเธอ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับผม สวัสดีครับผม ขอกราบสวัสดีนะผมวันนี้ก็พามาเลาะแมงกีช้อนครับผม วันนี้ก็พามาเลาะแมงกีช้อนคือเก่าครับผมคือเก่า จะพบกันยามค่ำคืนครับผม แอบไปเลาะมาครับผมแอบไปเลาะมารอบนึงแล้ว แต่สักโลกว่าเนี่ยครับผม แอบ แอบไปตักมาแล้ว เดี๋ยวรอสักพักก็จะไปตักใหม่ครับผม ก็น่าจะมีตัวลงอยู่ครับผมน่าจะลงพอสมควรอยู่นะผมค่ำคืนนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับผม <coughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่สวัสดีทุกคนทุกคนนะครับผมก็แอบไปเลาะนะครับผมก็เดินไปก็เดินมาพอดีจังหวะพอดีก็ ก็ต้องตักออกนะครับผมก็ไม่ได้ถ่ายทำให้ดูเมื่อกี้ครับผม ก็ได้สักโลกว่าครับผมโลกว่า เอากลับไปบ้านรอบนึงแล้วอันนี้รอบใหม่นะผมก็ดูนะครับผม ดูก็จะเตะครึ่งเกือบครึ่งทั้งสีครับผม นี่นะผม เดี๋ยวก็รอ สวัสดีครับยายสวัสดีครับยาย ไม่เป็นไรครับยายไม่เป็นไรครับผมจอดฟังได้ครับผมก็ เมื่อเย็นก็ไลฟ์สดไปอ่านิดหน่อยครับผม ครับผมจอดฟังได้ครับผมจอดฟังได้ฟังเพลินๆครับยาย ฟังเพลินๆครับผม อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับยาย จอดฟังเพลินๆก็อยู่เป็นเพื่อนกันครับยาย ก็ได้สักโลกว่าครับผม เปิดสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้สักโลกว่านี่นะครับผม แต่เมื่อกี้ก็ไม่ได้ถ่ายตอน อ่าเก็บแมงกีชอนให้ดูนะครับผมเพราะว่า เพราะว่าต้องรีบตักออกแล้วผมเพราะว่ามันแน่นมันแล้ว มันแน่นแล้วมันก็จะบินขึ้นนะผม ไม่ได้ใส่ไอ้นั้นลืมครับลืมใส่อันนั้นการบินขึ้นนะครับผมลืมใส่ โลเธอเนี่ยเอาไปเก็บบ้านรอบนึงนะครับผมอันนี้รอบใหม่นะผม แต่รีบครับผม รีบครับผมรีบ ครับยายครับผม ครับยายขอขอบคุณมากครับยายขอขอบคุณมากครับยาย ก็ไม่เป็นไรครับผมก็มาอยู่เป็นเพื่อนมาคุยกันเนาะก็ไม่ไม่ว่างก็ไม่เป็นไรครับยายก็มาจอดฟัง <laughs> มาจอดฟังเซียนโป้โม้ให้ฟังครับผม มาจอดฟัง เซียนโป้ โม้ให้ฟังไอ้ไอ้ที่หันนี่ไม่ใช่อะไรครับผมแบตแบตอีลูกนั้นมันจะหมดครับผม ก็เลยหันไปกลัวแมงมันไม่ลงนะครับผมก็หันหันหันหลังที่ทีไป กลัวครับผมพอดีอ่าไฟไว้โชว์ ก็ขอขอบคุณมากนะครับยายที่ว่าเข้ามาลมมาชมไลฟ์สดเซียนโป้เมื่อเย็นครับผม ก็ไม่ว่างไม่เป็นไรครับผมก็มาจอดฟังก็ยังดีครับผมมาจอดฟังเซียนโป้โมก็ยังดีครับผม ก็ยังตามหาหลักกิโลไปเรื่อยๆครับยายยังตามหาหลักกิโลไปเรื่อยๆก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆครับผม ก็กิโลครบไม่ครบก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆครับผม ก็ตามสภาพเซียนโป้นะผม โม้ไปเรื่อยๆครับผมก็ไม่ได้โม้ครับผมมันมันก็มีเรื่องจริงบ้างไม่จริงบ้างนะผม ส่วนมากจะเป็นเรื่องจริงครับไอ้ที่หันหลังบ่อยนี่ไม่ใช่อะไรนะครับผม ดูแบตลูกนู้นมันจะหมดหรือเปล่ามันพอดีใกล้หมดครับผมนอนฟังได้ครับยายถ้าเกิดนอนฟังเพลินก็หลับได้ก็หลับครับผม อ่า ไม่ว่ากันนะผมง่วงง่วงนอนก็เสร็จเสร็จโป้ก็ ก็นอนราวๆสักสี่ห้าทุ่มห้าเที่ยงคืนอะไรประมาณนี้ครับผมทุกวันเนี่ยผมทุกวัน ตื่นก็ราวตีสี่ครึ่งตีห้าครับผม ทุกวันครับผมทุกวัน ตื่นก็ต้องเอางานหลักนะครับผม งานหลักก็ไม่เว้นครับผมไม่เว้น อันนี้งานหลวงงานรองครับผมอันนี้รายได้เสริมครับผมรายได้เสริม ก็อย่างนี้นะครับผมก็อย่างนี้ครับผมตามภาษาอ่าเสียโป้นะผมบ้านนอก ก็หาอยู่หากินกันไป ก็สิ่งที่ได้ตังค์แบบสุจริตเซียนโป้ก็เอาหมดนะครับยายเซียนโป้ก็เอาหมดนะครับผมเอาหมด ขอขอให้สุจริตครับผมขอให้สุจริตขอให้ทำ ทำแล้วมันไม่เดือดร้อนใครนะผม ทำแล้วไม่เดือดร้อนใครแล้วก็ ทำแล้วสบายใจทั้งสองฝ่ายครับผม ฝ่ายรับและฝ่ายทำครับผม ก็ไม่มีอะไรครับผม ก็วันนี้ก็รีบต่อรีบต่อหน่อยเพราะว่าเพราะว่าหนึ่งนะผมเดือนเดือนมันมืดเดือนมันมืดเรา เดือนมืดเฉพาะหัวค่ำนะผมเราก็ต้องเปิดไว้หน่อยวันนี้ก็เปิดตั้งแต่ ทุ่มหนึ่ง สองชั่วโมงครับผมก็พอได้ตัวอยู่โลครึ่งครับผมน่าจะโลครึ่งในไม่ขาดครับผมวันนี้ โลครึ่งก็ สองร้อยสองร้อยยี่สิบห้าครับผมโลครึ่งก็สองร้อยยี่สิบห้าบาทก็ ก็โอเคครับผมก็โอเค สองร้อยยี่สิบห้านี่ก็โอเคครับผมขาข่าวในมือสองมือครับผมสองสามมือครับผม ถ้าอยู่บ้านนอกเซนโป้ก็ได้หลายมืออยู่นะผมค่าข้าว มื้อละสามสิบบาทครับผมถ้าซื้อกินนะผม แต่เซโป้ไม่อิ่มนะครับผม ก็ต้องกินสองสามถ้วยนะครับผมกินทีก็สองสามถ้วยครับผม กินจุครับผมกินจุครับผม กินทีเซนโป้ก็สองสามถ้วยขึ้นนะครับผม สองถ้วยนี่ไม่ขาดอยู่แล้วครับผมข้าวจานแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวจานนะครับผมจะกินคู่กันนะครับผม ไม่รู้ไปไรครับผม <coughs> ไม่รู้ไปไรครับผม ถ้าเกิดกินทีนี่ต้องข้าวจานก๋วยเตี๋ยวจานถึงจะอยู่ครับผมแต่เราไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ต้องมีข้าวจานนึงครับผม ไม่รู้ไปไร ตลอดครับผม แต่กิน ที่หันหลังบ่อยนี่ไม่ใช่นะครับผม กลัวแบตนู่นมันจะหมดครับผมก็อย่างที่เซนโป้บอกนะครับผม <coughs> ขออนุญาตใส่หมวกครับผมมันไม่หลอกครับผมน้ำค้างมันแรงครับผมขนาดนั่งในกระท่อมนะครับผมน้ำค้างมันแรงครับผม ทำแรงต้องใส่หมวกครับผมกันครับผมกันน้ำค้าง เพิ่งอาบน้ำเสร็จก็ <laughs> มาป่าเลยครับผม กลับไปยังไม่รู้จะอาบหรือเปล่า <laughs> ใส่หมวกรอก่อนนะผมใส่หมวกรอก่อน มาฟังเซนโป้โม้ก็ได้ครับยายฟังเพลินๆครับฟังเพลินๆแล้วก็เผลอหลับไปก็ไม่ว่าอะไรครับผม จอดครับผมจอดไว้ไม่เป็นไรครับผม ยายก็คือยายเซียนโป้วันจะค่ำเนี่ยครับผม ตัวยายเซียนโป้คนคนหนึ่งนะ ไปเรื่อยๆครับผมไล่ไปเรื่อยๆจอดไว้ไปเรื่อยๆครับผมยายไม่ว่ากันครับผมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เซียนโป้คุยมั่งไม่คุยมั่งครับผมคุยตามภาษาบ้านนอกเนาะ คุยตามภาษาบ้านนอกก็อย่างว่าครับผม คืนนี้เงียบสงัดจริงๆครับผมทุ่งนา หันไปหันซ้ายหันขวาก็โล่งครับผม เงียบสงัดยิ่งดึกยิ่งเงียบครับผมยิ่งดึกยิ่งเงียบ ยิ่งดึกยิ่งเงียบเงียบสงัดครับผม ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะ พาไปชมให้ เก็บไม้ช้อนนะผม เก็บมาสองรอบแล้วนะผมแต่ว่าไม่ได้ไอ้ไลฟ์ให้ดูนะผมรีบครับผมรีบเก็บพอดีมันมันเต็มครับผมมันเต็ม มันเต็มหมายความว่ามัน มันเต็มที่ว่า มันมันก็ไม่ได้เต็มมากมายครับผมก็ต้องรีบเก็บรีบซ้อนรีบเอาครับผม เพื่อที่จะตัวต่อไปจะได้ลงง่ายๆมันแล้วก็ไม่ต้องบินออกครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับผมอย่างที่เห็นนะ สักโลครึ่งครับผม ยายเดี๋ยวลงลงไล่ดีกว่าเนาะยาย เดี๋ยวเซนโป้ก็จะไปต๊อกต๊อกต่อครับผมเซนโป้ก็จะไปไอ้ต๊อกต๊อกต่อ ต๊อกต๊อกต่อนะผม วันนี้เอาเอ่อแค่นี้ก็พอนะผม วันนี้เอาแค่นี้พอ เดี๋ยวเซนโป้จะไปต๊อกต๊อกต่อนะครับยาย ยายหลับฝันดีนะครับผม ยายยายยายหลับฝันดีนะผมเดี๋ยวเซนโป้ก็จะไปต๊อกต๊อกต่อนะครับยาย สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับยายนอนหลับฝันดีเนาะครับยาย บ๊ายบายขอขอบคุณมากครับยายขอขอบคุณนะครับผมหลานชายคนนี้ขอขอบคุณยายมากๆครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปต๊อกต๊อกต่อครับยาย ฝันดีครับยายฝันดีครับผมฝันดีครับยายเอาแค่นี้พอครับผมวันนี้